ครับผมสวัสดีวันนี้วันที่สี่ เมษายนหกห้าครับผม ตามผึ้งกินดอกมายาลาบมาแต่เช้าเลยวันนี้ประมาณแปดโมงอากาศดีแล้วท้องฟ้าเปิด สวย ขี่รถเลาะมาเรื่อยๆข้างทาง เจอผึ้งกินดอกมายาลาบครับผม หลายตัวเลยแหละ ค่อนข้างหลายตัวเลยค่อนข้าง น่าจะสิบกว่า นี่ครับ ลงกินเยอะอยู่ เดี๋ยวจ้องดูตัวไหนเกสรใกล้เต็ม ไม่รู้จะอยู่ตรงไหนเจอไม่เจอยังไงเดี๋ยวเขาว่ากันครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับผม เช้าวันที่สี่ เมษายนหกห้าครับ ตามเจอแล้วครับผม สวยๆเลยเดี๋ยวดูกันครับผม นี่ครับผม ไม่รู้น้ำจะโอเคไหมต้องลุ้นกัน แต่ผมคิดว่า นางฟ้าครับอยู่งี้ เอาง่ายหน่อย ไม่สูงเท่าไหร่ครับ ไต่ขึ้นกระดึบกระดึบกระดึบขึ้น โอเคครับผมเดี๋ยวทำครบครับ นี่ครับผม ไป ไปลุยกันครบเสร็จแล้วครับ เดี๋ยวไปดูกัน อ่าลืมมีดเดี๋ยวแป๊บนึงครับผมลืมมีด สางเครือ โอเคครับ คุ้มไหมเนี่ยดูเครือหนามทั้งนั้นเลยครับผม หนามเรียบเกี่ยวด้วย ไปลุ้นกันครับผมจะดุไม่ดุ สางเครือไปเรื่อยๆ โอเคครับ นี่อยู่ข้างบนนู้นครับ ดูจนแก่เลยครับผม ดูจนแก่เลย ไม่มีคนเห็น โอเคครับขออนุญาตตั้งกล้องแค่นี้นะครับไม่มีที่ตั้งเลยเครือ นี่ก็เครือครับผม ตั้งง่ายแค่นี้ครับ มันก็เครือจริงๆครับผม เครือบาง หนามเยอะด้วย อืม หนามเยอะมาก รังใหญ่ แต่ยังไม่ดี ทีก็อาจจะน้อยมา โอ้ขออนุญาตตัดครับผม ขอรัง นอกสวยนะครับ เอามาหากินครับผม มะนาวสีเลย โอ้น้ำนิดเดียว มาเกสรครับผม เกสรเยอะ โอ้เกสรเยอะผม แล้วผมลมสองวันนี่ ไม่มีอะไรได้ดีหรอก อนุญาตครับผมเก็บ น้ำได้นิดเดียวเก็บเกสรไปครับ เขียนช่วงหลังนะครับ ช่วงหลังเลยครับผม โอ้ น้ำเยอะมาก รถขาด ก็น้ำเกี่ยวครับ ผม เอาไปก่อนครับผมนิดนึง ชิ้นที่สองครับผม ปล่อยไว้ โอเค สองชิ้น ไปด้วยกันแน่นอน ชิ้นที่สองครับผม ครับผม ที่โล่งๆครับ ปล่อยนะครับผมปล่อยไว้ โอเคครับขอบคุณครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับขอบคุณครับผมสรุปวันนี้ ได้รังหนึ่งแล้วก็ไปเก็บรังที่ตอนมาครับ รังที่ตอนไว้ ไม่ถ่ายนะครับผมเดี๋ยวหาอีกยังตอนไว้อีกอยู่ อ่า แต่รังเนี้ยผมว่าหายาก แต่ก็ไม่ถ่ายครับผม นี่ขอตัดมาหน่อยหนึ่งนะครับเพราะเกสรทั้งนั้นเลย ตอนไว้เพราะว่าไม่งั้นเอาไม่ได้เพราะหัวน้ำเขาลามคอน นี่ครับผมได้อยู่ สักโลหนึ่ง ตอนไว้สิบห้าวัน ที่แรกว่าจะรอยี่สิบวันแหละ พอดีเข้าไปดูเห็นมีก็เลยเอามาเลย โอเคครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับ ย้อนแสงหน่อย นี่ครับผมสวย กลับแล้วครับผม ขอบคุณครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับผมขอบคุณครับ